วันนี้ก็ได้มาหา หมู่บ้านใกล้เคียงครับ ลองมาหาดูครับ ว่าจะมานานแล้วครับ ไม่ได้มา จะได้หายคาใจสักทีครับวันนี้ แต่ก็จอดรถก็เดินมาเจอแล้วครับหนึ่งรัง มองเกือบไม่เห็นครับ รังใหญ่อยู่ครับ นี่ครับ นี่ครับ จะอยู่ตรงมือผม ตรงปลายนิ้วผมนะครับ จะเป็นมิ้มดำครับ มิ้มดำนะครับดุมากนะครับ ผมจะบอก แถวบ้านผมดุมากนะครับ มิ้มดำ น่าจะเป็นมิ้มป่าหรือเปล่าครับ สีดำๆครับ แต่ว่าดุมากครับ ผมเคยเอารังเล็กมาครับ เป่าควนใส่นี่มันไม่กลัวคนเลยนะครับ บินสวนควนใส่คนเลยครับ น่าจะตัดสดครับรังนี้ เดี๋ยวจะให้พรานแซกเอานะครับ ตัดสดนะครับ เพราะว่าลมควนได้เขาก็ไม่เมาครับ มิ้มดำ มันดุจริงๆนะครับ มิ้มดำเนี่ย ต้องตัดสดแล้วครับ เดี๋ยวไปรอดูกันครับ แต่ผมน่าจะเดินออกมาข้างนอกครับ ไม่น่าจะไปได้ถ่ายครับ ดุจริงครับ มิ้มดำ
ลงไปลึกบ่แซก
ครับ พรานแซกกำลังจะลงไปตัดสดนะครับ เพราะว่าลมควนมันไม่เมาครับ ครับ ออกมาแล้วครับ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่ามิ้มอะไรครับ แต่ผมเรียกว่ามิ้มดำนะครับ ดุดันไม่เกรงใจใครครับ มิ้มดำ นี่ครับ แม่เขาจะเป็นสีดำๆนะครับ ดุครับ มิ้มอันนี้ดุมากครับ สีดำๆอะ ได้เดินมาหาในป่านะครับ แต่ว่าเหมือนจะเดินมาเจอผึ้งร้างนะครับ ทางนี้จะมองเห็นหรือเปล่า ไปดูครับ น่าเสียดายมากครับ เจอผึ้งร้างนะครับ เสียดายมากครับ เสียดายมากครับ เราไปดูมิ้มครับ เดินไปเจอมิ้มหนึ่งรัง ครับ ไปดูมิ้มครับ นี่ อยู่ในหลืบพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ลุยลุยครับหลังนี้ น่าจะมีรังนะครับ ก็เจอนกอยู่ใกล้ๆกับรังมิ้มนะครับ นี่ครับรังมิ้ม นกก็อยู่ใกล้ครับ แต่ว่าตัดกิ่งไม้เขาก็ไม่หนีนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ <laughs> พรานแซกกำลังขึ้นเอานะครับ แต่นกก็ไม่ยอมหนีครับ เขาคงจะหวงลูกหวงรังเขามั้งครับ แต่ว่าก็อ้าปากครับ <laughs> เอ๊ะมืดๆครับ กล้องทำไมมันมืดวะ ครับ นะครับ พรานแซกลงมาครับ
หลายแฮง
หวานๆสวยงามมากครับ ขอแม่หน่อย ขอแม่ออก
หลังกูอีกแล้ว
วันนี้ก็ได้ออกมาตอนบ่ายนะครับ มาได้ยินเสียงแม่บินอยู่ตรงต้นยูคานะครับ ตอมดอกยูคานะครับ ผมก็ได้ตามหาแล้วก็มาเจออยู่ตรงนี้ครับ ไปดูกันครับ ตามมาเจอแล้วครับ ใหญ่มากครับ วันนี้ก็ได้มากับพรานแซกครับ
ลุยครับ
สวยงามมากครับรังนี้ใหญ่ครับ อันนี้ให้พรานแซกเอานะครับ ดีครับอยู่ไม่ค่อยสูงครับ ตามมาจากนะครับ ตามมาจากต้นยูคาครับ รังนี้ผมว่าน่าจะสวยครับ
งาม
ลูกขาวสวยมากครับ ฟังพุ่นดิ ลมควนฟังน้ำแซก
หมดแล้วพี่แจ็ค
แซกแซกระวังกรรไกรถูก จะจับกิ่งนิ่งๆ ดาวกรรไกรใหม่ครับ คมมากครับ ดูหัวน้ำหวานกันครับ แซกดึงลงมาดู น้ำหวานยังไม่เต็มนะครับ แต่ว่าก็เกือบเต็มแล้วครับ พอแล้วแซก จับนิ่งๆ
ตัดคอนเลยครับ
แซกจับ เดี๋ยวตัดค้อนให้ จับ จับฝั่งไหนก็ได้ จับฝั่งนี้ก็ได้
นี่
ลูกสวยๆเลยครับ
เกือบโดนหน้าผม
<laughs> จับเลย เดี๋ยวตัดค้อนให้ จับนี่ก็ได้แซก กิ่งใหญ่มากครับ ใหญ่แค่ไหนก็ตัดขาดครับ สวยมากครับรังนี้ ครับ ลูกอ่อนก็ยังพอได้อยู่นะครับ
สวยมากครับ
เสร็จแล้วครับ รอดูครับ เดี๋ยวเพื่อนเขากลับมา กลับมาปั๊บรังหายครับ <laughs> รังที่ 3นะครับ ของวันนี้นะครับ วันที่ 21 นะครับ 21 เมษายนครับ แม่เยอะมากครับ ไปครับ ไปดูอีกตรงที่หนึ่งครับ ไม่รู้ว่าจะเจอไหมนะครับ ก็ได้เดินมาเจอข้างคลองอีกนะครับ นี่รังที่สามนะครับ ก็เดินมาดูเกือบเดินกลับนะครับ มองหาดูก็ไม่เจอนะครับ ตรงนี้ก็ดูไม่เจอครับ พอผมแหวกไปก็ไปเห็นอยู่ข้างล่างครับ ไปครับพรานแซกลุย
ไปครับ โอ้อยู่ตรงต่ำนี้
พรานแซกกำลัง เฉาะล่องเข้าไปครับ กำลังตัดกิ่งเข้าไปครับ อยู่ต่ำมากครับ อยู่ลึกมากครับ ลงไป อยู่ต่ำมากครับ เดี๋ยวรอไปดูนะครับ ว่าจะใหญ่หรือเปล่านะครับ เมื่อกี้ผมเห็นแค่แม่มันนะครับ เพราะว่ามันรกมากครับ โอ้พี่น้อง ใหญ่มากเลยครับรังนี้ โอ้ นึกว่าผึ่งเลยนี่ โอ้พี่น้อง รังยังมาถอดลูกเลย โอ้
งามคักว่ะ
น้ำหวานปิดตาสวยมากครับ ลูกอย่างงาม อู้เหมือนรังอยู่ใหม่เลยเนาะ โอ้ย
งามคักพี่น้อง
อู้ ลูกยังบ่ถอดสักชุดเลย ของงามๆเด้อรังนี่ของงามๆตัดกว้างๆอย่าให้ไม่ไปโดน พรานแซกกำลังเอานะครับ บอกเลยว่ารังนี่100บวกตอดวะ เอาบุหรี่อีก พรานแซกโดนไปหนึ่งแม่แล้วนะครับ วันนี้ก็โดนไปหนึ่งแม่ครับ รวมเป็นสองแล้วครับ
ดุมากครับรังไหม
ใหญ่ไม่พอดุมากนะครับ พรานแซกเดินไปหนึ่งแม่ครับ
ครับ
เดี๋ยวลมควรใหม่นะครับ รอชมครับ สวยมากครับรังนี้ ว่ารังนี้สวยแล้วเจอรังนี้ เกทับเลยครับ อันนี้ยังไม่ปิดตานะครับ แต่ว่าก็ เกือบจะเต็มแล้วครับ เป็นรังแรกของผมนะครับ ที่ว่าตามตัวนะครับ นี่ครับ หลังนี้ปิดตาครับ มาสักพรานแซกตัดคอแล้วนะครับ
โอ้ยหลังนี้ดุมากครับ
เคาะแม่ออกเคาะแม่ออก
ตอด ลำผมเป็นหนึ่งแม่นะครับ
ดูครับ โอ้
ดูเหงื่อผมครับ
ลังยัง
ตื่นเต้นมากครับรังนี้
โอ้ยลังยัง กระดาษขาวๆสวยๆอยู่เลยครับ แจ็คดูฝั่งนู้น เอากรรไกรเคลียร์เลยแต่เราเคาะหลายมันจะเฮ็ดให้รังขาดได้ ถ้ามันเหลือน้อยๆเราเคาะมันถึงจะออกแต่ว่าถ้าเคาะไปนี่มันออกยากว่ะ รังใหญ่มันออกยาก ดูครับ โอ้ ลูกสวยมากครับ ดูรังนี้ครับว่าสวยๆแล้วเจอรังนี้ครับโอ้โห สวยครับ ตัดออก รังใหม่นี่เสก แต่ว่าลูกเริ่มดำแล้วไต่รังนี่เดี๋ยวอีกไม่นานเดี๋ยวก็ถอดลูกกัน เนาะ ด้วยครับพี่น้องเริ่มดำๆแล้วครับ มันเริ่มเป็นตัวแล้วครับข้างใน แซกดูอีกฝั่งหนึ่งด้วย
มาครับ
นี่ครับ โอ้รอยโดนใหม่เลยนี่ หันหัวหวานนะ
ดูครับสวยมาก
สวยมากครับ ว่าผมเอาลังเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เดินออกมาว่าจะกลับครับ บอกว่าพานผมก็เลยบอกพานแซกว่า ไปดูตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ไปเจอจริงๆครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ โอ้โหหมานครับตอนเย็นออกมาแป๊บเดียวครับ หมานอีกแล้วครับ
ลุยต่อครับผม
อยู่ข้างคลองนะครับ นี่ครับอยู่ข้างคลองนะครับ หัวน้ำหวานไม่ค่อยใหญ่ครับแต่ว่ารังก็ใหญ่อยู่นะครับพอได้ครับ เดี๋ยวรังนี้ผมจะให้พานแซกเอาเองนะครับ เดี๋ยวรังนี้ผมจะไปเอาเองนะครับ พานแซกบอกว่าให้ผมเอาเองนะครับ ไปดูกันครับ น้ำหวานปิดตาครับสวยอยู่ครับ เห็นไหมครับ หลังสวยอยู่นะครับ โอ้น้ำหวานปิดตาครับ สวยมากครับ หลังที่5ของวันนี้นะครับ ออกมาตอนบ่ายไม่คิดว่าจะหมานนะครับ โอ้แต่ว่าหลังก็ถอดลูกไปเยอะแล้วครับ แต่ว่าดูเหมือน เขาใส่ลูกใหม่ครับ โอ้ เมาควนบุหรี่ ก็ทำการตัดคอนเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เขาน่าจะใส่ลูกใหม่นะครับ ไปครับไปดูกันข้างบนครับครับ ออกมาตอนบ่ายครับ ก็ได้3ลังครับมันๆครับ ลังนี้น่าจะ มี150ขึ้นนะครับ เพราะว่าแถวบ้านผมก็หายากครับ นะครับ3ลังครับ โอ้ยหมานคักพี่น้องเอ้ย ว่าจะกลับเลยครับเดินมาอีกครับเดินเข้ามาที่แรกเอาฝั่งนู้นกับฝั่งนู้นนะครับ2ลังครับเดิน มาถึงตรงนี้มาเจออีกครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ลังนี้พานแซกให้ผมเอาเองครับ ผมบอกเลยว่าลังนี้นี่สุดจัดครับ อยู่ทึบมากพี่น้อง แต่ว่าใหญ่จริง ทางลงนี่ก็ชันเหลือเกินพี่น้องเลย ดู ใหญ่ครับ ใหญ่กว่าลังที่ลังนั่นอีก
นี้พรานแจ็คเป็นคนเอานะครับรังนี้
ใหญ่อีหลีพี่น้อง ลื่นเนาะ
ทางเอาชันด้วยนะครับรังนี้
รังที่6ครับ สุดจริงครับรังนี้บอกเลยเดี๋ยวรอดูนะครับ ถ้ามองเผินๆนี่ ไม่ได้กินครับแถวบ้านผมครับ อยู่ดีมากครับ น้ำหวานปิดตาดีมากครับ แล้วก็ หญ้านี่หนามากเลยครับ ตัดกว่าจะถึงครับ แต่ว่าก็คุ้มครับ ดูเวลาพี่เอาดูเลย บ่แม่นไปค่อยๆค่อยๆ โอ้ ลูกอย่างงามซิกโอ้ ลูกบ่ทันถอดเลย โอ้คือแบบลูกอ่อนแบบ เฮ้ยแต่ว่าถอดเลยถอดอยู่ถอดอยู่ ถอดนิดเดียว
รังนี้เด็ดมากนะครับพรานแจ็คบอกครับ
มันหวานบุกไงทำเขน
หัวน้ำหวานเท่าแขนเลยนะครับรังนี้
เอาแค่นี้พอ
มาดูพรานแจ็คเอากันนะครับรังนี้ ใหญ่มากครับ หัวน้ำหวานปิดตาด้วยครับพรานแจ็คบอกครับ ครับ รังใหญ่มากครับรังนี้
สังเกตเบิ่งพี่เอาแป๊บเดียวเห็นบ่เตียนเลย เดี๋ยวก็ไปเล็ม แหวกออก
ครับใหญ่มากครับรังนี้
โอ้ว่าแม่นหั่งผึ่งพี่น้อง โอ้ชันมาก ปิดตาอย่างงามเลย โอ้ลูกถอดเยอะอยู่ ที่แรกเห็นแค่ตรงกลางกับตรงขอบเนี่ยนึกว่ามันประทานถอดเนาะไม่ว่ะ คนเขาตาแสบ
คอนตัดง่ายวะครับพรานแจ็คครับ
นี่ ดึงมันไหวนี่วะ มีเครือดึงไหวบ่ซั่นนี่ มีเอ็นลงอ่ะ แต่ซูมไม่ใกล้ครับ ซูมไม่ด้วยไกลลูก
ใหญ่มากเลยครับรังนี้
มันก็ตา โอ้บุหรี่คือหักวะ หักวะ ใส่
คอเหนียวมากเลยครับ
เป็นไม้ผุ
ไม้ผุนะครับ
ไม้แห้งแล้ว
มันมีกิ่งเถาวัลย์ดึงไว้นะครับ จากข้างบนครับ
ไว้เถาวัลย์ ตัดตัวเขาเลย
คอน
คมๆยังตัดตัวเขา
คอนเหนียวมากเลยนะครับพรานแจ็คบอก โอ้ หัวน้ำหวานเท่าแขนจริงๆครับรังนี้ ใหญ่มากเลยครับโอ้ ขาวสวยปิดตาทุกรูเลยครับ ทางชันนะครับ สวยมากครับรังนี้ สวยมากครับ
โอ้มือผมนี่ แทบจะดูเล็กไปเลยครับ
ดูครับ
โอ้โห
นึกว่าผึ้งครับรังนี้ใหญ่มากๆครับ
ลมควนสักนิดนึงครับ บิดทางมันไม่ขาด
แม่เยอะมากๆครับรังนี้ ใหญ่จริงๆครับผม แม่เยอะมากครับ
รังนี้ผมบอกเลยครับ มี200ครับ ออกวะ ดื้อเลยวะ
<laughs>
โอ้ไม่อยากออกเลย
ดูแม่มันนะครับ บินทั่วเลยครับ เยอะมากครับ ดูหัวมันครับ
เอาไปรวมกันดูครับ โอ้โหดูรังที่ว่าสวยครับเจอรังนี้ไปใหญ่กว่าอีกครับ
โอ้ดูครับ
นะครับเดี๋ยวไปรอชมอยู่บ้านต่อครับ นะครับบ๊ายบายครับ ผมก็ได้มาถึงบ้านแล้วนะครับ มาดูนะครับ ยัง สวยๆครับ สวยๆเลยครับ ตรงนี้น่าจะเป็น นางพญานะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นนางพญาครับ ก็ ไปตอนบ่ายไปได้มาอีก4รังครับ ออกไป4 โมงกว่าแล้วครับ ไม่คิดว่าจะไปเจอแบบนี้ครับ ครับ ใหญ่มากครับดูมือผมครับ ดูหัวน้ำหวานครับ ใหญ่มากครับ เท่าขวดแล้วครับ ใหญ่จริงครับ เดี๋ยวครับ นี่ก็ ไปได้รังนี้มารังที่1นะครับตอนบ่ายครับรังนี้ได้มารังที่1แล้วก็ มาได้รังนี้นะครับ แล้วก็มารังนี้แล้วก็มารังนี้รังสุดท้ายครับ ครับสวัสดีครับมาเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ